สวัสดีครับท่านผู้อ่านและผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อสร้างความคิดทางการเงินสไตล์เจ้าสัวนะครับ ไม่ทราบว่าพวกเรามีความคิดเห็นอย่างไร แล้วเราเคยสร้างความคิดทางการเงินไหมครับ การสร้างความคิดทางการเงินสไตล์เจ้าสัวนั้นมีตั้งหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณานะครับ ก็อาจจะต้องมีเป้าหมาย มีความคิดอย่างผู้ประกอบการ แล้วก็ต้องเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ ระหว่างการค้าและบริหารความเสี่ยงต่างๆ รู้จักใช้เงินอย่างชาญฉลาด แบ่งปันและช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ มองหาโอกาสการลงทุนที่ดี มีรายได้อยู่หลายทาง และก็ในการใช้ให้เกิดผลทวีนะครับ ในเรื่องของรายได้และการเงิน ให้ความสำคัญการวางแผนภาษีนะครับ เพราะว่าเราเป็นเจ้าสัวมีรายได้มาก เราก็ต้องเสียภาษี และก็ค่าดีที่สุดก็คือให้หาคนเก่ง แล้วก็พันธมิตรที่ดีมาช่วยในการทำธุรกิจนะครับ ง่ายๆอย่างอย่างที่สุดก็คือต้องมีการเรียนรู้ ความรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของแนวความคิดทางการเงินสไตล์เจ้าสัว และต้องมีการฝึกฝน มุ่งมั่นตั้งเป้าหมายชัดเจน มีรายละเอียดที่ต้องมาศึกษาก็คือประโยชน์ของเงินกับคน ดีไม่ดีอยู่ที่คิดถูกทำถูกหรือไม่ ครั้งหนึ่งนะครับ สินแสการเงินเคยลองถามลูกสาววัยเก้าขวบในสมัยนั้น ชื่อหลี่จงอิงในเรื่องของเงินกับคน เธอตอบได้อย่างดีเลยครับว่าเงินใช้ดำรงชีวิตเลี้ยงดูชีวิตจนตาย มีสมบัติให้ลูก และถามลูกชายวัยห้าขวบชื่อหลี่จงหมิง ตอบเงินใช้ซื้อสอง ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ความคิดในแต่ละคน ส่วนสินแสการเงินก็เคยถามตัวเองเช่นกันครับว่ามีความคิดเห็นในเรื่องการเงินอย่างไร จากการอ่านบทความมีเงินใช้ซื้อความเพลิดเพลิน ซื้อความผ่อนคลายสบาย ซื้อความคล่องตัวในการดำเนินชีวิต และพบเห็นจากญาติเพื่อนครอบครัวสินแสการเงินเอง แม้เงินไม่ใช่คำตอบทุกอย่าง แต่สำคัญการใช้จ่ายทุกอย่างมีความจำเป็นต้องใช้เงิน สินแสจึงมีสามเคล็ดลับมาฝากเรื่องของการใช้เงินให้ถูกวิธี และสร้างความมั่งคั่งที่มีความสุขไปพร้อมกัน หนึ่ง จงอย่าใช้เงินเกินตัวทุกย่างก้าวของความสำเร็จและความหวัง เบื้องหลังต้องมีความภาคภูมิใจ เงินเพื่อครอบครัวที่อบอุ่น ต้นมะม่วงปลูกอย่างไรก็เป็นมะม่วง แต่เป็นสับปะรดนั้นเป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญของสิ่งที่ได้กล่าวก็คือ ผู้นำครอบครัวดี สมาชิกก็มีความมั่นใจ และส่งต่อสมาชิกที่ดีให้สังคม สิ่งนี้ก็สำคัญ ลูกหลานจะได้เรียนรู้ดูความสำเร็จและภูมิใจได้กับอาชีพที่สุจริต วัฒนธรรมตะวันออก รูปร่างหน้าตาหรือธุรกิจฐานะการเงิน ควรใช้เหตุผลความรักแทนการใช้อารมณ์ และผู้นำครอบครัวที่แท้จริง ต้องเห็นประโยชน์ของครอบครัวเป็นที่ตั้ง ลูกต้องกตัญญู ประคับประคองดูแลพ่อแม่ในยามชรา ขอบคุณมากครับ และเราพบกันใน อี พี ที่สี่